รู้สึกว่าเราจะเจอแตงโมอีกแล้วค่ะ เจอลูกแตงโมอีกแล้ว ลูกใหญ่กว่าลูกนั้นนะ เห็นไหม แต่ว่าโดนเจาะแล้วนะ ไก่หรือนกก็ไม่รู้ เนี่ย เปรียบเทียบกับมือตูนนะคะเนี่ย ก็ยังไม่ใหญ่ แต่โดนเจาะไปแล้วอ่ะ มันจะรอดไหมอ่ะ เนี่ย ลูกนี้มันโดนเจาะแล้วอ่ะ
โดนก็เจาะก็เจาะไป
แล้วมันจะโตไหมล่ะเนี่ย โอ้เสียดายอ่ะ ลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก ปลูกแบบธรรมชาติกันจริงๆเลย นกหนูไก่ จะจิกจะอะไรก็ แล้วแต่ นี่เห็นไหมลูกเล็กๆนั่นเนี่ย นี่อ่ะ นี่เจออีกแล้ว ลูกเล็กๆอยู่ในร่มบังอยู่จะเห็นไหม ก่อนจะได้เห็น มาอยู่กับธรรมชาตินะ นี่ลูกเล็กมากเลย เห็นปะ เสียดายลูกนั้นน่ะไม่รู้จะโตไหม เจอแตงโมอีกแล้วค่ะ เราปลูกไว้กินเองนะคะไม่ได้ปลูกขาย ถ้ามันเป็นเยอะ ก็ รอดจาก ปากนก ปากกา ปากไก่ ก็ค่อยว่ากันค่ะนี่เจออีกแล้ว แตงโม แตงโมอะไรคะจินตลาเหรอโดนเจาะอีกแล้ว อุ้ยเสียดายอ่ะ นี่ดู สงสัยจะเป็นไก่ของพี่เขยแน่เลย เนี่ย เหลือจากไก่นั่นแหละถึงจะได้กินไหมเนี่ย โอ้ยเสียดายลูกนี้ก็โดนเจาะ เหมือนกัน เนาะ นี่ จับได้ไหม อยู่ต่างจังหวัดก็ดีแบบนี้ค่ะ ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กับ พ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ อบอุ่น ใครมีครอบครัวก็พร้อมหน้าพร้อมตา เนาะพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันทำงาน อยู่แบบพอเพียง ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อจะมีอีกไหม มันก็อาจจะไม่สวยเท่าเขาที่ปลูกขายนะคะ อันนี้คือ พี่สาวพี่เขยก็ปลูกกินเองค่ะ ทำแบบ ว่างๆอะ หลังจากที่เสร็จจาก ฤดูทำนาค่ะ นี่อีกลูกหนึ่งเห็นไหม กลับมาอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็ดีนะคะ มันไม่วุ่นวายดี ไป เดี๋ยวจะพาเดินชมเดินเที่ยวนะคะ จะเจออีกหรือเปล่า นี่ลูกเล็กๆ เห็นไหม นี่ มันบังเนาะ เดี๋ยวใหม่ ลูกเล็กๆ น่ารักน่ารักเห็นไหม แตงโม ก็ อาจจะพยายามแบบว่า บัง ไม่ให้ไก่เห็นให้นกเห็นนะ ใบไม้ปิด แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า ทำให้ปลอดสารมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราปลูกกินเอง อย่างผักพืชผักสวนครัวนี่ก็ปลูกแบบ ปลอดสารนะ ก็จะใช้แบบ วิธีธรรมชาติค่ะ ก็อาจจะมีตัวแมลง มีหนอนบ้างค่ะ มันก็จะปลอดภัย นี่ค่ะ เจออีกแล้ว แตงโม พาทุกคนมาชมนะคะ มันอาจจะไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้แบบ ตื่นตาตื่นใจ แบบเยอะแยะแบบที่เขาปลูกขายอะ อันนี้เราปลูกกันกินแบบ ครอบครัวค่ะ ก็เลยพาชมแบบวิถีแบบธรรมชาติค่ะ ว่าเราอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย มีพออยู่พอกินไง ไม่ได้เดือดร้อน เจอไหมตรงนี้ ไม่มี ตรงโน้นมีไหม มีอะไรก็แบ่งกันกินค่ะ ตามภาษาคนต่างจังหวัดบางทีก็เอามาแลกกันค่ะ ก็ไม่ได้ซื้อ ก็มีซื้อบ้าง บางทีเราก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ขอกันกินก็ได้ค่ะ ขอกันกินเราไม่ได้ไปเอาไปขายอะก็แบ่งกันกิน เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกัน อยู่แบบพอเพียงมันสบายใจนะ ถ้าเราไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรแล้ว ไม่มีภาระอะไรแล้วอะ ก็ไม่ต้องดิ้นรน หาอะไรมากมายอะ ไม่ต้องหาความทุกข์ใส่ตัวนะคะว่าง่ายๆ พูดไปก็จะบ่นไปนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้บ่นนะ ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนขี้บ่น ก็จะบ่นให้ ทุกท่านฟังค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ที่แวะเข้ามา รับชมรับฟัง ขอบคุณที่ มาให้กำลังใจอ่ะ นี่เจออีกแล้วค่ะ คนละลายพันธุ์อะไรคะ ใครรู้ว่าลายแบบไหนพันธุ์อะไรก็เม้นมาได้เลยนะคะ น่ารักจังเลย มีความสุขที่ได้แบบ มาเดินดูเดินชมค่ะ เนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ชมด้วย นี่อีกลูกนึง อุ้ยมันบังเนาะ เงาบังพอดี แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ แต่ว่าอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะคะ เพราะว่าบางที ตุนก็ลืมค่ะ น่ารักจัง เนี่ยความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ ความสุขที่หาได้ง่ายๆเลยเนี่ย โดยที่แบบไม่เดือดร้อนใครอ่ะ นี่เจออีกแล้ว ว้าตรงนี้2ลูก นี่ เนี่ย นี่ พี่สาวกับพี่เขยก็เป็นคนใจดีค่ะ ปลูกแล้วก็แบ่งปันคนโน้นคนนี้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านค่ะเห็นไหมลูกยังไม่ใหญ่เลย รู้จักแบ่งปันก็ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็เยอะค่ะ มีอะไรก็ช่วยๆกันไป เจออีกหรือเปล่าเนาะโอ้ไม่ใช่ เงาบังพอดีเลย พี่เขยกับพี่สาวก็ทำไร่นาแบบผสมผสานค่ะ ทำนาด้วย ปลูกผักเลี้ยงปลาค่ะ นี่ พื้นที่ไม่เยอะก็ เราก็มีทุกอย่างนะคะ มีทั้งข้าว เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไว้กินเอง ปลูกผักไว้กินเองค่ะ มีทุกอย่างเลย แตงโม สวยมากเลย อยู่กับธรรมชาติ ถ้าแดดไม่ร้อนเนี่ย ดีมากเลยค่ะ ต้องเข้าในร่มค่ะ ตอนนี้ อยู่ตรงกลางทุ่งนาเลยค่ะ แดดร้อนๆเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอให้ โชคดีกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ